นี่ค่ะ และนี่ก็คือจิ้งหรีดนะคะ ที่เราจับออกมาจากบ่อของจิ้งโกร่งได้นะคะ ก็เยอะอยู่นะทุกคน <laughs> ก็คือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เราจับออกมา อันนี้ก็น่าจะหลายขีดอยู่พอสมควร แล้วก็ที่จับไว้ ใส่ในกรงอีกนิดหน่อยนะคะ นี่เราก็ จับเริ่มจับนะคะ หลายบ่อนะทุกคน โอเค แต่มันก็ยังมีอยู่นะ จิ้งหรีดที่ยัง ปะปนอยู่กับจิ้งโกร่งนะนี่ แต่เราก็จะพยายามจับให้เยอะที่สุดเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีละ ก็จะมีบ้างหลงเหลือบ้างนะคะ แต่รวมๆแล้วก็ไม่ค่อยมีละ ก็ยังจะมีเหลืออยู่ก็คงจะต้องแบบว่าจับทุกวันนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็จะไม่มีเองเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็ใครสงสัยหรือชอบคลิปนี้ยังไงคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูจิ้งหรีดนะคะ เรากำลังลองไข่จิ้งหรีดอยู่ อันนี้คือจิ้งหรีดที่เราจับมาจากบ่อของจิ้งโก่งเมื่อวานนะคะ <laughs> ก็ พอดีว่ามันมีเยอะค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คุณพ่อเห็นนะคะ ก็เลยแบบว่า จับมาใส่กรงนะคะ เพื่อเอาไว้ขาย แล้วก็เลยจะลองไข่จิ้งหรีดเอาไว้นะ เมื่อคืนก็ลองตั้งแต่เมื่อคืน แล้วตอนนี้คือเช้าแล้วนะคะ มาอีกวันหนึ่งนี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็คือจิ้งหรีดก็คือแบบว่าตัวใหญ่มาก ก็เลยลองไข่ไว้นะคะ ดูไข่นะคะทุกคน อันนี้คือไข่มันนะคะ ไข่ที่เม็ดเล็กๆ เป็นวงรีเหมือนข้าวอ่ะ เหมือนเม็ดข้าวเนี่ยค่ะ นี่คือไข่ นี่คือไข่ของจิ้งหรีดที่เราลองได้ นี่จะเป็นเม็ดใสๆ สีเหลืองอ่อนแบบนี้นะคะ ก็คือแบบได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่คือไข่ที่ได้นะคะ อันนี้ลองแค่คืนเดียวนะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเอาถาดไข่ออกนะคะ อันนี้ก็คือ ขนาดมองด้วยตาเปล่านะ ก็ยังเห็นไข่นะคะทุกคน นี่จิ้งหรีดกำลังวางไข่อยู่เลย นี่ก็จะ แทงเข็มเข้าไปในขุยมะพร้าวที่เรา นำมา ลองไข่นะคะ เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไป ก็จะเสียงดังอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่า จิ้งหรีดมา เพราะว่าจิ้งหรีดนะคะ ก็ ตัวโตเต็มวัยนะคะ พร้อมจับขายแล้วก็พร้อมวางไข่ นี่ค่ะ ก็จะ ใช้เข็มตรงก้นนะคะ แทงลงไปในขุยมะพร้าวนะ ก็จะไข่ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ จากที่ดูนะคะ ก็ได้ไข่เยอะอยู่พอสมควรนะคะ จากที่ดูนะ เนี่ยค่ะ ไข่เม็ดเล็กๆ สีเหลืองอ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือไข่ของจิ้งหรีดที่เราลองได้ ก็โอเคนะคะ นี่ก็คือปริมาณไข่ที่เราแบบพอใจในการลองของแต่ละครั้งเนาะ จิ้งหรีดก็จะลอง ก็จะไข่ไว้เต็มเลยนะคะ ตัวใหญ่มากทุกคน นี่ค่ะ ก็จะแทงเข็มลงไปนะคะ นี่เพื่อวางไข่เนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ถอยก้นลงไปนะคะ แทงเข็มลงไปเพื่อวางไข่เนาะ เยอะมากๆเลยนะคะ ไข่ที่ลองได้นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ในการลองไข่ของจิ้งหรีดนะคะ ของแต่ละครั้งก็ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โบ๊ทด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โบ๊ทในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ